สวัสดีนะครับนายแทนสวัสดีนะครับผมกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำสาคูไส้หมูกินนะครับส่วนประกอบของสาคูไส้หมูก็มีอยู่2อย่างก็คือระหว่างตัวสาคูก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรารอทำไส้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดการกับตัวสาคูกันนะครับ และทีนี้ส่วนในการทำไส้ก็จะมีไม่กี่อย่างครับก็จะมีในส่วนของ เริ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องโขลกด้วยนะครับมีพริกไทยนะครับ รากผักชี นะครับอย่างละ1ช้อนชาแล้วก็กระเทียมก็คือ3เกลือนั่นแหละครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกรวมกันนะครับและส่วนประกอบอื่นๆก็จะมี หอมแดงนิดหน่อยเวลาผัดไส้จะได้หอมแล้วก็มีหมูสับประมาณ3ขีดนะครับแล้วก็หัวไชโป๊เนี่ยครับ สับละเอียดแล้วก็ล้างน้ำสัก2รอบนะครับไม่ให้เขาเค็มมากนะครับ หัวไชโป๊ตัวนี้ก็ใช้ประมาณ4ขีดนะครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บคือน้ำตาลผมใช้น้ำตาลมะพร้าวประมาณ300กรัมก็คือ3ขีด แล้วก็ถั่วลิสงนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาโขลกก่อนเดี๋ยวเราไปผัดไส้กันครับ เอาละครับพอโขลก3เกลือของเราเรียบร้อยแล้วก็ เอาลงผัดเลยนะครับ สาคูไส้หมู จะได้กินแบบ สาคูไส้หมูจริงๆสักทีไม่ได้มีแต่หัวไชโป๊ <laughs> ผัดพวกนี้ให้หอมก่อนนะครับ แล้วพอผัดจนหอมเสร็จแล้วก็ลงหอมแดงนะครับ ใส่หอมแดงหน่อยครับจะหอมดีนะครับ ไส้ของเราก็จะได้หอมเชียว แล้วทีนี้ครับผมจะ ใส่หัวไชโป๊ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าหัวไชโป๊เนี่ยน้ำจะเยอะต้องผัดก่อน ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลมะพร้าวจัดเลย เห็นไหมครับพอผัดจนน้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับตอนนี้จะยังแฉะอยู่มากเลยนะครับเราจะต้องผัดตรงนี้ครับให้น้ำเขางวดลงนะครับแล้วเราค่อยใส่หมูกับใส่ถั่วนะครับผม โอเคขอเวลาผัดสักครู่นะครับ พอผัดจนน้ำเริ่มแห้งแล้วทีนี้ก็จะเริ่มใส่หมูแล้วนะครับ ใส่หมูเลย300 กรัม แล้วก็ผัดหมูให้สุกนะครับผม ตอนผัดก็กวน ได้มนไปด้วยนะครับ <laughs> รักกู หลงกู จะทิ้งกูไป กูแก่แล้ว พอผัดหมูต่อไปเรื่อยๆก็ทีนี้ก็ปรุงรสครับปรุงรสผมจะปรุงรสอย่างเดียวนะครับเพราะในนี้มีทั้งความหอมความหวานเติมความเค็มด้วยน้ำปลาหน่อยนึงครับใช้ของ เมกะเชฟประมาณ1ช้อนโต๊ะ เอาละ พอหมูสุกเนี่ยครับเราก็ทำการใส่ถั่วได้เลย การที่ใส่หมูที่หลังเนี่ยครับเพราะว่าไม่ต้องการให้น้ำตาลเนี่ยครับ มันไปรัดหมูจนหมูแข็งนะ คือเดี๋ยวไส้จะแข็งเกินนะครับ เอาละหมูสุกแล้วครับผมทีนี้ก็เติมสิ่งสุดท้ายก็คือถั่วลิสงนะครับ ประมาณ200 กรัม2ขีด พอใส่ถั่วลิสงไปนะครับ น้ำก็จะเริ่มแห้งแล้วเพราะว่าถั่วลิสงจะไป ดูดน้ำครับ แต่ยังไงก็เรามีน้ำตาลปี๊บอยู่แล้วเนี่ยครับเดี๋ยวพอทิ้งไว้จนเย็นนะครับ น้ำตาลปี๊บก็จะ ทำการรัดตัวแล้วเราก็จะปั้นเป็นก้อนกัน เอาละครับพอผัดต่อจนแห้งดีนะครับงวดละโอเคปิดไฟ หอมมากๆกับสามเกลอชิมหน่อย ชิมไส้ก่อนนะครับ ร้อน โอเค หวาน มัน มาจากถั่วลิสงนะครับ แล้วก็มีความเค็ม จากเชโป๊แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย หอมอ่ะ ทีนี้ก็จะทิ้งไว้ให้เย็นนะครับเดี๋ยวเรามาปั้นกันแล้วก็ในส่วนของตัวสาคูเดี๋ยวเรามาทำกันตอนต่อไปนะครับผม นะครับพอไส้ที่เรากวนไว้นะครับ ไส้ของไส้หมูที่จะทำสาคู เราพักให้เย็นแล้วเราก็มาปั้นนั่นนะครับ การปั้นนี่เป็นงานศิลปะนะครับ <laughs> จะเล็กจะใหญ่นี่ก็ตามใจเราเลยนะครับกิจกรรมแบบนี้ทำในครัวเรือนดีนะจะมีเด็กๆที่อยากจะฝึก ทำขนมเล่นๆไปช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยแม่ทำนะครับ โอเคแล้วไส้ที่เหลือเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินหมดภายในวันเดียวก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับ เราอยากจะกินวันไหนก็ค่อยออกมาปั้นใส่สาคู ใช่ไหมง่ายจะตายโอเค เดี๋ยวเราไปนึ่งกันครับผม เอาละครับทีนี้เรามาผสมตัวแป้งก่อนจะนึ่งก่อนได้ยังไงยังไม่ได้ปั้นแป้งเลย <laughs> นี่ครับ <coughs> เม็ดสาคูที่ผมใช้ประมาณสัก300 กรัมนะครับเป็นสีเขียวนะครับ แป้งสาคูเนี่ยคือเม็ดสาคูเนี่ยก็ทำมาจากแป้งมันนะทีนี้เม็ดสาคูจริงๆแท้ๆ ไม่น่าจะมีขายแล้วล่ะหากินยาก แล้วทีนี้ก็เติมน้ำร้อนไปนะครับ น้ำร้อนไปประมาณนิดหน่อย นะครับแล้วก็พยายามคนเขานะครับให้ตัวนะครับคลุกเคล้ากับน้ำร้อน ให้เขาพองตัวนิดหน่อยนะครับ เอาละครับได้ที่แล้วครับกวนให้เขาเป็นก้อน กวนให้เขามีความหนึบๆนะครับเราจะได้ปั้นได้โอเคงั้นเราไปปั้นกันครับผม วิธีการปั้นแป้งก็ ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากกันนะครับต้องยอมรับว่า <laughs> สาคูที่ผมทำนี่เท่าลูกกอล์ฟเลยนะ โคตรไส้จัดหนัก เนี่ยครับ ก็วางไว้อย่างนี้นะครับ สนุกสนานฮะถ้าเกิดทำกันในครัวเรือน เด็กๆคงจะชอบอ่ะหรือไม่ก็วิ่งหนีไปเลย เนี่ยครับแล้วก็ปิด ปิดอย่าให้ไส้แตกนะครับเพราะเวลานึ่งเดี๋ยว เขาจะเละนะฮะ นี่แหละครับ โอ้โห สาคู ลูกเท่าไข่ไก่ เอาละเราทำแป้งตัวไส้เขาหนาครับเพราะเราอยากจะกินแบบเต็มปากเต็มคำ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เวลาการนึ่งแล้วนะครับวันนี้ครับผมไม่มีใบตองนะแต่ผมจะใช้ฟอยล์ในการรองนะครับรองของตัวสาคูนะครับ เอาฟอยล์มาแล้วก็ทาด้วยน้ำมันนิดหน่อยน้ำมันเนี่ยคือเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะ ที่ผมเจียวกระเทียมไว้แล้วนะครับ นี่คือเพื่อป้องกันสาคูติดนะครับ สาคูลูกกอล์ฟของผม อยากกินดีนัก จัดซะให้จุก <laughs> เอาให้เต็มปากเต็มคำเลยเอาให้ล้นเลยอ้อนดีนะ พอน้ำเดือดแล้วก็ทำการนึ่งได้เลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะสาคูของผม <laughs> โอเคแล้วนึ่งจนกว่าเขาจะสุกนะครับผม เอาละครับพอเรานึ่งไปประมาณ15นาทีนะครับผมมาดูกัน ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ว้าว เริ่มเป็นตากบตาเขียดแล้วนะครับ ขนาดนี้ผมว่าผมโอเคละผมไม่อยากให้เขาซื้อเขาใส่ทั้งหมดนะครับเอาเป็นแบบมีตากบตาเขียดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับผม ครับเอาละครับผม เรียบร้อยแล้วครับ กับสาคู ลูกกอล์ฟของผม เรียบร้อยแล้วครับดูสิฮะ เอาเลยเอาให้จุก <laughs> อยากกินดีนะ แล้วทีนี้ครับการที่ว่าสาคูของเราจะติดนะครับ ผมจะใช้น้ำมันรำข้าวนะครับในการเจียวกระเทียมตัวนี้ครับ แล้วก็แยกตัวนี้ไว้โรยแล้วส่วนตัวนี้ก็ไว้คลุกเคล้าให้เขาหอมแล้วก็ เขาจะได้ไม่ติดกันนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆนึ่งไม่นานครับนึ่ง โอ้โหถึงเวลากันชิมแล้ว ดูสิฮะ เด้งๆเลย จัดหน่อยจัดหน่อย ยังร้อนๆอยู่ รสชาติ น่าสนใจมาก ปั้นลูกซะใหญ่เชียว เต็มปากเต็มคำ ถ้าหากใครทำก็ จะอยากจะได้ลูกขนาดไหนก็จัดเลยนะครับ <laughs> อย่างผมเนี่ย ผมจัดลูกใหญ่ๆให้คนที่เขาอยากกินไปเลยเอาให้จุก กินเคียงกับผักชี อีกสักลูกนึง <coughs> ลูกใหญ่ๆทางตรงไม่ต้องอ้อม ล้นปาก หอมน้ำมันกระเทียมเจียวมากจริงๆครับ ใช้น้ำมันรำข้าวนะครับในการทำ ได้ดังใจ กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยช่วงนี้ perfect โอเคครับงั้น <coughs> เดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเมนู สาคูไส้หมูนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราทำกินเองนะเราก็จัดไส้ไว้ได้เลยครับแล้วก็จะ เก็บในตู้เย็นแล้วเวลาเราจะกินช่วงเวลาไหนก็เราค่อยทำก็ได้นะครับเพราะบางทีเนี่ย ทำเยอะๆแล้วกินไม่หมดก็เสียดายของใช่ไหมครับแต่แบ่งเอาไส้เก็บในตู้เย็นไว้ก่อนนะฮะ แล้ววันไหนอารมณ์ดีๆอยากจะทำให้กับ หลายๆคนกินก็จัดเลยฮะ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมอีกแล้วนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรแล้วก็ไปพูดคุยกันในผ่านเพจ Facebook นะครับ แล้วก็เหมือนกับ Facebook ของผมก็ยินดีต้อนรับครับนายแทนคนกำแพงเพชร นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สำหรับวันนี้นายแทนต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยว ไปลุยต่อก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอกันเมนูหน้านะครับ สวัสดีครับผม